สวัสดีครับ วันนี้เรามาแจกฟรีระบบ Check In Check Out เพิ่มเก็บที่อยู่แจ้งเตือนไลน์นะครับ หลังจากที่ดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ดัดแปลงมาจาก original ที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ ที่ให้มาเป็นภาษาไทยนะครับ ก็เห็นเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับ อยากได้เก็บที่อยู่แล้วก็แจ้งเตือนไลน์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาเพิ่มเติมให้นะครับ ให้ทุกคนกดทำสำเนานะครับ ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ส่วนขยาย แล้วเข้ามาที่ตัว App Sclipt นะครับ ก็จะได้สคริปต์ของเราขึ้นมานะครับ พอเราได้สคริปต์ของเราขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ยังไม่ต้องทำอะไรครับ เข้าไปที่เปิดอีกแท็บใหม่นะครับ เข้าไปที่ Line Notify นะครับออกโทเค็น Line มาก่อนนะครับ ไปที่ Line Notify นะครับ เข้าไปที่ Line Notify นะครับ เข้ามาที่เข้าสู่ระบบนะครับ เข้าสู่ระบบก็จะได้ 2 ทางนะครับว่าเข้าสู่ระบบด้วย QR Code นะครับ หรือเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลหรือรหัสผ่านของเรานะครับ พอเข้าสู่ระบบมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ ไปออกโทเค็นนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆออกเป็นหรือเปล่านะครับ ออกโทเค็นไลน์นะครับ การออกโทเค็นไลน์นะครับ พอเข้าสู่ระบบแล้วก็เข้ามาที่เพิ่มเพื่อนนะครับ สแกน QR Code นะครับ เขาให้เข้าสู่ระบบนะครับ พอเข้าสู่ระบบจะเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ชื่อของเราตัวมุมข้างบนนะครับ ที่มีลูกศรนะครับ แล้วก็กดเข้ามาแล้วก็เข้ามาที่หน้าของฉันนะครับ พอเข้ามาที่หน้าของฉันเสร็จแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาจนล่างสุดนะครับ ให้เจอคำว่าออกโทเค็นนะครับ พอที่คำว่าออกโทเค็นนะครับ ก็จะมีกลุ่มให้เราเลือกหรือจะมีส่งตัวต่อตัวก็ได้นะครับ ถ้าตัวต่อตัวก็ให้คลิกตัวต่อตัวนะครับ แล้วก็ ออกโทเค็นนะครับ พิมพ์ออกโทเค็นตรงนี้ นะครับ พอพิมพ์ออกโทเค็นตรงนี้จะเป็นรายชื่อการแจ้งเตือนนะครับ เราสามารถพิมพ์เป็นรายชื่อการแจ้งเตือนของเราได้นะครับ พอเสร็จปุ๊บ ให้เรากดออกโทเค็นตรงนี้นะครับ พอเรากดออกโทเค็นตรงนี้เราก็จะได้โทเค็นไลน์ของเรานะครับแล้วก็กดคัดลอกนะครับ พอคัดลอกเสร็จปุ๊บนะครับ กลับมาที่สคริปต์ของเรานะครับ เลื่อนลงมาที่บรรทัดที่ 195 นะครับ มาวางแทนที่โทเค็นเดิมนะครับตัวนี้จะเป็นโทเค็น Ctrl V โทเค็นใหม่ของเรานะครับ ถ้าจะเป็นโทเค็นใหม่ของเรา ระวังอย่าให้ single quote หายไปนะครับ จุดเล็กๆข้างๆนี้นะครับ2จุดนะครับอย่าให้ single quote หายไปโทเค็นไลน์เรามาวางนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ กดบันทึกโครงการจนสีเหลืองๆตรงนี้หายไปนะครับ ตรงรหัส .gs นะครับ เสร็จแล้วให้เราเข้ามาที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ มุมบนขวามือนะครับ แล้วก็ตัวแรกนะครับ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ ให้เราไปเปิดสิทธิ์เข้าถึงก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเว็บแอปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ต้องเป็นทุกคนนะครับ รอมาล่างสุดนะครับ การทำให้ใช้งานได้ครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ แล้วก็มาให้สิทธิ์เข้าถึงนะครับ จากนั้นมาที่ Gmail ของเราครับ จากนั้นมาที่ Advanced นะครับ ขั้นสูงนะครับ เสร็จแล้วมาล่างสุดนะครับ Go to ระบบ Check in Check out นะครับ เก็บที่อยู่แจ้งเตือนไลน์นะครับ ล่างสุดเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาที่อนุญาตนะครับ มุมล่างขวามือนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เราจะได้ลิงก์ที่ลงท้ายด้วย exec นะครับ ลิงก์นี้จะเป็นลิงก์ใช้งานจริงนะครับ ลิงก์ใช้งานจริงนะครับ ดูหน้าตาของระบบของเรานะครับ ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับ ลิงก์ใช้งานจริงนะครับ ตัวนี้ถ้าเราจะทดสอบนะครับ ถ้าเราจะทดสอบเราปิดลิงก์ใช้งานจริงทิ้งไปนะครับ เข้ามาที่การทำให้ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ แล้วก็ตัวล่างสุดนะครับ การนำการทดสอบไปใช้งานนะครับ สังเกตว่าถ้าเป็นลิงก์ทดสอบนะครับ มันจะลงท้ายด้วย dev นะครับ ตัวนี้สามารถทดสอบได้นะครับ โดยยังไม่ต้องอัปเดตเวอร์ชันนะครับ พอเราจะทดสอบสมมุติเราจะเพิ่มชื่อบริษัทเข้าไปนะครับ ก็ให้ปิดลิงก์ทดสอบทิ้งไปนะครับ แล้วก็เข้ามาที่หน้า index นะครับ ก็หาคำว่าบริษัทนะครับ หน้า index นะครับ มาเลื่อนหาคำว่าบริษัทนะครับ ตรงบรรทัดที่ 89 นะครับ ก็แก้ไขบริษัทเอาเป็น นายทดสอบก็ได้ครับ บริษัทนายทดสอบนะครับ ก็กดบันทึกนะครับ สังเกตว่าต้องให้ปุ่มสีเหลืองตรงนี้หายไปนะครับ แล้วก็มา refresh นะครับ มา refresh ลิงก์ทดสอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นลิงก์ปรับแต่งให้เราจนได้ตามความต้องการของเรานะครับ พอเราได้ตามความต้องการของเราแล้ว สังเกตว่าลิงก์ใช้งานจริงจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ จะไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่า เรายังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันนะครับ ถ้าเราอยากจะให้ลิงก์ใช้งานจริง เปลี่ยนตามลิงก์ทดสอบนะครับ เราจะต้องเข้ามาที่การทำให้ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ มาตัวที่2นะครับ จัดการการทำให้ใช้งานได้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่รูปดินสอมุมบนขวามือนะครับคำว่าแก้ไขนะครับ รูปดินสอนะครับ แล้วก็มาตัวข้างล่างนะครับ เวอร์ชันหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมาติ๊กลูกศรลงมาแล้วก็เปลี่ยนเวอร์ชันใหม่นะครับ เวอร์ชันใหม่แล้วก็ล่างสุดนะครับ การทำให้ใช้งานได้ครับ รอสักครู่นะครับ ลิงก์นี้เราจะได้ลิงก์ที่ใช้งานจริงนะครับ ลิงก์ลงท้ายด้วย exec นะครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นลิงก์ใช้งานจริง จะเป็นลิงก์เดียวกันกับลิงก์ที่ใช้งานจริงตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องเอาลิงก์นี้ก็ได้นะครับ เราใช้ลิงก์เดิมก็ได้นะครับ ก็กด refresh ทีนึงนะครับ สังเกตว่าบริษัทนะครับ นายทดสอบจะมาแล้ว ตอนแรกมันไม่มานะครับ นี่เราอัปเดตเวอร์ชันแล้วนะครับ มาเริ่มการทดสอบนะครับ เริ่มการทดสอบก็เหมือนเดิมครับ ก็ใส่ชื่อนะครับ เลือกชื่อ ชื่อจะดึงมาจาก ชีตรายชื่อนะครับ ตรงนี้สามารถเพิ่มได้ตลอดนะครับ มีชื่อมีกี่คนนะครับ เพิ่มได้เลยนะครับ มีชื่อพนักงานกี่คนสามารถเพิ่มได้เลยนะครับ ชีตข้อมูลเดี๋ยวเวลากดในแอปนะครับ ก็ข้อมูลจะมาลงในหน้าข้อมูลนะครับ สังเกตว่าหน้าข้อมูลจะไม่มีอะไรนะครับ พอเราทดสอบนะครับนายกิติศักดิ์เรียนดีนะครับ กด Check IN นะครับ <coughs> กด Check IN นะครับ ก็จะมีไลน์แจ้งเตือนนะครับ ก็จะมีไลน์แจ้งเตือนนะครับไลน์แจ้งเตือนพร้อมที่อยู่นะครับ พร้อมที่อยู่วันที่นะครับ ชื่อนะครับ เสร็จแล้วข้อมูลก็จะมาลงที่หน้าข้อมูลนะครับในที่ Google Sheet นะครับ ก็จะมีที่อยู่มาลงด้วยนะครับ วันที่เวลานะครับ ชื่อพนักงานที่เวลาที่อยู่นะครับ จากนั้นก็มากด Check Out นะครับ เลิกงานนะครับ พอกด Check Out เลิกงานนะครับ ก็จะมีไลน์แจ้งเตือนพร้อมระบุ แล้วก็เด้ง เคลียร์หน้าจอนะครับ แล้วก็ข้อมูลจะมาลงที่ Google Sheet นะครับ ก็จะเป็นเวลาออกนะครับ แล้วก็เป็น location ออกนะครับ ก็จะสรุปรวมนะครับ ข้อมูลทุกอย่างมาครบนะครับ แจ้งเตือนไลน์เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ สามารถ ร่วมสนับสนุนหรือว่า กดให้กำลังใจกดแชร์กันได้นะครับ วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ ขอให้นำไปต่อยอดนะครับ เพิ่ม Service Alert หรือว่าเพิ่ม รูปภาพถ่ายรูป นะครับได้เลยนะครับ สอบถามเพิ่มเติมหรือว่าต้องการอัปเดตเวอร์ชันนะครับ ตาม Line ID ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ